นนทบุรี ตำรวจปากเกร็ดรวบแล้วโจรสาวบุกเดี่ยว ฉกทรัพย์สินกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท หลังเพิ่งพ้นโทษไม่ถึง สาม เดือน ที่สภ.ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พันตำรวจโทติรัตน์ ตินเตชะ รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.ปากเกร็ด พันตำรวจโทวรพจน์ ฉิมลอยลาภ สารวัตรสืบสวนสภ.ปากเกร็ด พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ด ร่วมกันจับกุมตัวนางสาวสาธิกุล ศรีบ้าน อายุ สี่สิบ ปี อาชีพผู้ช่วยทันตแพทย์ ตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีที่ ห้าเจ็ดสอง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ที่คลินิกทันตกรรมแห่งหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ตำรวจแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถาน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาที นางสาวสาธิกุลผู้ต้องหาได้บุกเดี่ยว ก่อเหตุขโมยทรัพย์สินภายในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่ง ภายในหมู่บ้านลานทอง ซอย สิบห้า อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยย่องเข้าไปในบ้าน เป็นบ้านพักของผู้เสียหายกลางวันแสกๆ ก่อนถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดภายในบ้านแล้วขึ้นไปก่อเหตุขโมยทรัพย์สินภายในห้องนอน ผู้เสียหายหลายรายการ ได้แก่ หนึ่ง แหวน ห้าสิบ สตางค์ สองวง สอง สร้อยทอง หนึ่ง บาท สาม จี้ทอง สอง อัน สี่ พระหลวงปู่สวงเลี่ยมทอง องค์เล็ก หนึ่ง องค์ ห้า แหวนทองเกลี้ยง หนึ่ง บาท หนึ่ง วง หก สร้อยทอง สอง บาท เจ็ด พระเลี่ยมทองหลวงปู่สวง หนึ่ง องค์ แปด เลสข้อมือ หนึ่ง บาท เก้า แหวนแต่งงานทองเพชร หนึ่ง เม็ด หนึ่ง วง สิบ เงินสด หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สิบเอ็ด แหวนหยกทองคำ หนึ่ง วง รวมมูลค่าความเสียหายกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท นางสาวสาธิกุลผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าตอนที่ก่อเหตุตนเดินเข้าไปในบ้านของผู้เสียหาย เปิดประตูแล้วถอดสายกล้องวงจรปิด ก่อนที่จะเดินขึ้นไปหยิบทองที่ห้องนอนผู้เสียหาย เท่าที่จำได้มีเงินสดประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สร้อยทอง สร้อยข้อมือและพระองค์เล็กหนึ่งองค์ ซึ่งตนไม่ได้วางแผนที่จะก่อเหตุบ้านหลังดังกล่าว เพราะไม่เคยผ่านไปแถวนั้น แต่วันนั้น วันที่ก่อเหตุนั่งรถแท็กซี่เข้าไปในหมู่บ้านเห็นว่าบ้านไม่ได้ล็อก และไม่มีใครอยู่จึงได้ลงมือก่อเหตุ หลังจากได้ของไปแล้วนำไปขายที่ร้านทองได้เงินมาประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทรวมเงินสดเป็น แปดหมื่น กว่าบาท สาเหตุเพราะมีปัญหาเรื่องเงินไม่พอใช้ ไม่ได้ติดยา ไม่ติดการพนัน ไม่มีหนี้สิน ก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง และเคยโดนจับมาแล้วเพิ่งออกมาจากคุกได้ไม่ถึงสามเดือน สุดท้ายอยากขอโทษทางผู้เสียหาย ตนไม่ได้เจตนาจะทำแบบนี้ เพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น ที่ทำไปเพียงแค่นำเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เท่านั้น โดยส่วนตัวมีครอบครัว แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตตัวคนเดียว ตอนแรกตนอาศัยอยู่ปากเกร็ด หลังก่อเหตุจึงย้ายไปปทุมธานีไป ทำงานเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ก่อนที่จะถูกตำรวจจับกุม นางบรรพอร ธรรมวรัน อายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งเป็นผู้เสียหายได้เล่าว่า หลังเกิดเหตุตนได้ไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ด มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนอยู่ตลอด ทางตำรวจแจ้งตนว่าหลังจากไล่กล้องวงจรปิด เส้นทางที่ผู้ต้องหาหลบหนีทราบว่าผู้ก่อเหตุได้เรียกแท็กซี่แล้วไปลงที่เซ็นทรัลเวสเกต ก่อนที่จะเดินทางไปคลินิกย่านบางใหญ่ นำเงินที่ก่อเหตุขโมยมา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทไปฉีดโบท็อกซ์ ทางตำรวจจึงสืบสวนและ ตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ นายธานินทร์ ธรรมวรัน อายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียหายได้เล่าว่าวันนี้ หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรหาตนว่าจับผู้ต้องหาได้แล้ว ตนจึงเดินทางไปที่สภ.ปากเกร็ด และได้สอบถามผู้ที่ก่อเหตุถึงทรัพย์สินที่ขโมยไป ทางผู้ก่อเหตุก็ให้ข้อมูลไม่ตรงกับทรัพย์สินของตนที่หายไปจริง ประมาณ สิบ รายการ แต่ผู้ก่อเหตุอ้างได้ไปเพียง สาม รายการ โดยนำไปขายร้านทองแถวบางใหญ่ได้เงินประมาณ แปดหมื่น บาท รวมเงินสดที่ขโมย ตอนนี้ถึงแม้ว่าตนไม่ได้ของกลาง แม้แต่ชิ้นเดียวคืน แต่ก็รู้สึกดีที่ตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ และขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ที่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้อย่างรวดเร็ว เพราะจะได้ไม่ไปก่อเหตุลักษณะนี้กับใครอีก จากที่ได้ข้อมูลมาผู้ต้องหารายนี้เคยโดนจับข้อหาลักทรัพย์ เพิ่งออกจากคุกมาไม่นาน รอบนี้ก็ขอให้พอได้แล้วกับการทำพฤติกรรมแบบนี้ จากการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมพบว่านางสาวสาธิกุลหรือแนน ผู้ต้องหาเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ด และสภ.รัตนาธิเบศร์จับกุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในข้อหาลักทรัพย์ โดยผู้ต้องหารายนี้เพิ่งพ้นโทษมาไม่ถึง สาม เดือน ก่อนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
พี่เล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นที่ร้านทองครับเป็นไงบ้าง
ก็คือเดินเข้าไปในบ้านเขา แล้วก็ไปเปิดประตูไปถอดกล้อง
อืม
แล้วก็ขึ้นไปบนบ้าน
อืม
ก็ขึ้นไปเปิดประตูเข้าไป แล้วก็ไปหยิบทองเขาเลย
มีมีอะไรมั่งวันนั้นที่หยิบไป ที่ที่เท่าที่จำได้
มี ที่เท่าที่จำได้มีสร้อยคอกับสร้อยข้อมือ
กี่อย่าง ที่เอาไปกี่อย่างกี่อย่างประมาณ
ใช่ สร้อย สร้อยคอเส้นหนึ่ง แล้วก็สร้อยข้อมือ
แล้วก็ แค่แค่สองอย่าง มีอะไรอีกไหมอย่างอื่นพวกพระเครื่องพวกอะไรมี
พระไม่มี
มีแต่เป็นทอง
มีพระ พระองค์เล็ก องค์หนึ่ง แค่นั้น
แล้วอยู่ดีเราเข้าไปได้ไงอะพี่เห็นบ้านไม่ล็อกอะหรือยังไง
ใช่ บ้านไม่ได้ล็อก
ตรงนั้นเราผ่านบ่อยไหมหรือ
ไม่ ไม่เคยไป
เอาเราไปทำอะไรวันนั้นตรงนั้น
ก็นั่ง นั่งรถไป นั่งรถแท็กซี่ไปเข้าไปในหมู่บ้านเลย
อืม แล้วตอนนั้นไม่มีใครอยู่เลย
ไม่เห็นมีใครอยู่
ห้องเขาก็ไม่ได้ล็อกด้วย
ใช่ บ้านไม่ได้ล็อก เป็นร้านอาหาร
เราเอาไปแล้วยังไงต่อไป
แล้วก็ไปขาย
ได้เท่าไหร่ประมาณกี่บาท
รวมเงิน มีเงินสดด้วย เงิน เงินสดประมาณหมื่นสาม
อ๋อที่ได้มาประมาณ
ใช่
เงินสดแล้วก็ ทอง
ใช่
มีเพชรไหม
ไม่มีค่ะ
เราขายไปขายได้แล้วประมาณเท่าไหร่ที่ไปขาย
ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาท รวมเงินสดด้วยก็ประมาณแปดหมื่นกว่าบาท
อืม อันนี้ไปขายที่ไหนเป็นร้านทอง
ใช่ เป็นร้านทอง
แล้วเราก่อเหตุทำไมอะพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย มีปัญหาเรื่องอะไรถึงมาก่อเหตุลักทรัพย์เนี่ย
มีปัญหาเรื่องเงิน แค่นั้น
ติด ติดการพนันอะไรไหม
ไม่ ไม่ ไม่ติดการพนัน ไม่ติดยา
เงินเราเงินเดือนไม่พอหรืออะไรยังไง
ใช่
มีหนี้มีสินหรืออะไร
ไม่มีค่ะ
แล้วทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ยพี่
อันนี้ครั้งที่สอง ที่ทำใช่
ครั้งที่สอง คือโดนจับมาเคยโดนจับมาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วอยากจะขอโทษผู้เสียหายอะไรไหม
ก็อยากจะขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เจตนาจริงๆที่จะทำแบบนี้
คือเดินผ่านแล้วมันคิดขึ้นมาเองหรือยังไงตอนนั้น
ใช่ ก็เดินเข้าไปในบ้านเขาเลย
ไปคนเดียวเลยนะ
ใช่ ไปคนเดียว
ก็คือเราเอาเงินมาเลี้ยงชีพปกติ
ใช่ค่ะ
ปกติอยู่กับใครพี่
อยู่
มีครอบครัวไหม
มีครอบครัว แต่ว่าไม่ได้อยู่กับ บุตร ไม่ได้อยู่กับลูก
ก็คือเราตัวคนเดียวนะ
ใช่
อยู่ที่ปทุม
ตอน ตอนแรกกับบ้านอยู่ที่ปากเกร็ด
อืม
อันนี้
อ๋อหลังก่อเหตุไปก็เลยไปปทุมเลย
ใช่
ก็ไปทำงานปกติ
ใช่
คือพอเราก็ตามกล้องก่อนทีเนี้ยก็เออสืบเขาก็สืบสวนปากเกร็ดเขาก็ตามกล้องไปว่าเออเออขโมยเสร็จแล้วอ่ะเขาก็ขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็ไปลงที่เซ็นทรัลเวสเกตพอลงที่เซ็นทรัลเวสเกตเสร็จน่ะ เราจำได้เลยว่าเงินในเก๊ะเราที่มันขโมยไปอ่ะมีอยู่หมื่นสามหนึ่งหมื่นสามพันบาท อ่าทีเนี้ยเขาก็เลยตามจากกล้องไปอีก ตามไปข้ามสะพานสะพานเวสเกตไปอ่าไปทำไปฉีดโบท็อกเอาเงินขโมยเนี่ยหมื่นสามเนี่ยไปลงคอร์สที่โบท็อกแห่งหนึ่งที่คลินิกแห่งหนึ่งตรงบางใหญ่อะ
อืม คือเงินหมื่นสามนี่เราฉีด
เป๊ะเงินหมื่นสามเป๊ะลงคอร์สฉีดโบท็อก
ไปเลย เขียนหน้า
ใช่ก่อนฉีดโบท็อกเขาจะต้องเปิดหน้าให้ดูไง
อ่ะ
อ่าก็เลยตำรวจก็เลยสืบต่อจากตรงนั้นได้เลยว่ารูปรูปพรรณสันฐานอะไรยังไง
อ๋อ
ก็ได้สอบถามผู้ต้องหาว่า ลักทรัพย์ไปเนี่ยทรัพย์ปัจจุบันอยู่ที่ไหนไปไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเขาก็บอกว่า เขาได้ทรัพย์ไปไม่ตามจำนวนจริงที่เราได้แจ้งไปที่เราหายจริง ใช่ฮะก็คือเขาบอกว่าเขาได้ไปแค่สามอย่างจากสิบกว่ารายการอะไรประมาณนี้ครับ ก็ บอกว่าเอาไปขายที่ร้านทองที่แถวบางใหญ่ ครับ ก็เป็นจำนวนเงินเขาบอกว่าเบ็ดเสร็จรวมกับเงินสดที่ได้ไปเป็นจำนวนแปดหมื่นซึ่งตามจริงมันจะประมาณสามแสนกว่าบาทในในเป็นมูลค่าทรัพย์ อ่าก็ ตัวผู้ต้องหาเขาก็บอกว่า เขาเห็นประตูบ้านเปิดอยู่กับร้านข้าวเปิดอยู่เขาก็เดินเข้ามาเลยก็มาก่อเหตุเลยไม่ได้รื้อค้นห้องไหนเลยก็คือจงเจตนาเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็ เอาทรัพย์สินแค่ตรงส่วนนั้นไป ครับประมาณนี้ ยังครับยังยังยังไม่มีได้คืนเลยครับเขาก็แจ้งว่าเขาได้ไปแค่สามอย่าง ครับนอกนั้นเขาก็ไม่ไม่ได้ยอมรับว่าเขาเอาไปเพราะว่าแต่ของที่มันหายไปมันอยู่ในจุดเดียวกันหมด ใช่ฮะ มันก็ต้อง
คือ อือฮึ
หายไปทั้งหมด ทั้งเกณฑ์นั้นเลย ใช่ฮะแต่เขาบอกเขาได้ไปแค่สามอย่าง
แล้ว แล้วร้อยเวรเขาได้ของคืนอะไรมามาบ้าง
ไม่มีครับเท่าที่คุยเบื้องต้นยังยังยังไม่ได้ถึงขั้นตอนนั้นใช่ครับ
ยังไม่มี
ก็รู้สึกดีครับที่ว่าผู้กระทำผิดได้ โดนถูกจับกุมเพราะว่าไม่ถ้าปล่อยไปก็ไม่รู้จะไปดำเนินการทำอย่างนี้อีกกับที่ไหนบ้าง ครับแล้วก็ต้องขอบคุณกับทีมสืบสวนสอบสวนปากเกร็ดด้วยครับที่ดำเนินการจับกุมได้รวดเร็ว ครับ ก็เห็นว่าทำ เหตุแบบเนี้ยมาประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแล้วเข้าออกคุกมา สามถึงสี่ รอบก็ เข้ารอบนี้ออกมาก็ขอให้ พอได้แล้วกับพฤติกรรมนี้เพราะเห็นว่ามีลูกมีอะไรด้วยก็มันก็หนักใจทั้งญาติพี่น้อง ทั้งอะไรแล้วก็ลูกลูกเต้าก็ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องดูกันแล้วก็ลูกก็เห็นตัวอย่างพ่อแม่ที่ไม่ดีก็ไม่อยากให้เป็น ตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกและสังคมครับ
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน